อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ L สอง M นะครับ หรือ Lineage สอง Mobile นะครับผม หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม L ทู M ราคาถูกสะดวกรวดเร็ว มีแอดมินพร้อมให้บริการ ต้องที่นี่ Top Up Gamer ร้านเปิดให้บริการตั้งแต่ สิบ โมงถึงตีสอง ปลอดภัยไม่ต้องกลัวถูก refund บริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ตรวจสอบได้หายห่วง อีกทั้งยังมีบริการเติมเงินเกมอื่นๆที่ราคาถูกไม่แพ้กัน อย่ารอช้าเติมเกมที่นี่ Top Up Gamer ก็ขอฝากร้านเติมเกม Top Up Gamer ไว้นะครับ ใช้ยูใช้โค้ด ไอ ดี เติมได้เลยนะครับ ทักแอดมินทาง LINE ได้เลยครับ อ่าวันนี้ก็จะมากลับมา เอ็ม เอ็ม โอ กันบ้างนะครับ หลังจากที่ไม่ได้แตะกันมานาน ก็วันนี้จะมาเกม L ทู M นะครับ ซึ่งอ่าหลายคนก็น่าจะพอเริ่มไปเล่นกันบ้างมาแล้วนะครับ อันนี้พอดีอาชีพที่ผมเล่นคือมีดนะครับ มีดนี่ มีด มีดนะครับ ก็อ่าต้องมีถามแน่นอน ก็เติมไปไม่เยอะครับ เติมไปประมาณ สองร้อย นะ ประมาณ สองร้อย ก็เติมเอาแพ็คอ่าเติมเอาแพ็คนี้ไปเฉย เติมกุญแจนะครับ แล้วก็เพชรอีก สี่สิบ เพชรเฉย ตอนนั้นจะซื้อของนะครับ เพชรไม่มี ก็เติมไปประมาณเนี้ย ประมาณ สองร้อย นะครับ ก็อ่าเติมเอาตัวฟ้า เอาพอเล่นง่ายครับ ตัวฟ้าตัวนี้ ตัวฟ้าตัว Seraphim Knight เป็นตัวที่เล่นได้อาวุธได้ทุกอันนะครับ ก็อย่างที่บอกขออธิบายก่อนละกันคร่าวๆนะครับ แพ็คเนี้ยคือด้วยความที่เขาจะให้ Seraphim Knight มา ตัวนี้เป็นตัวที่ไม่เด่นมากครับ ไม่มีอาวุธหลักเลยครับ มีแต่อาวุธรองอย่างเดียว คือง่ายๆว่าเล่นได้ทุกอาวุธ status เยอะหมดทุกอัน เล่นได้หมดเหมาะกับการเริ่มต้นใหม่ได้อย่างดีนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ซึ่งถ้าตัวสูงกว่านี้แพ็คเติมตังก็คือตัวนี้นะ
Darkness shall freeze your heart in misery.
ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนตัว Seraphim Knight นั่นเองนะครับ อ่ะประมาณนี้นะ ทีนี้ต้องบอกก่อนว่ามีดเนี่ยหลายคนอาจจะต้องบอกก่อนว่าเป็นคลาสที่เล่นยาก เล่นยากพอๆกับดาบโล่เลยนะครับ ถามว่าทำไม เอ่อ จริงๆดาบคู่ก็อยู่ในนั้นด้วย แต่ว่าดาบคู่ตอนหลังเขาจะมี skill Sonic Rage ซึ่งสามารถโจมตีไกลได้นะครับ เขาก็เลยค่อนข้างจะใช้ชีวิตได้ง่ายกว่าเรา แต่ของเราช่วงแรกคือจะใช้ชีวิตยากมาก เพราะว่าเราจะฟาร์มในระยะใกล้เท่านั้นนะครับ ระยะใกล้อ่ะสิ่งที่มันทำให้เราฟาร์มยากก็คือ อย่างแรกคือเราวิ่งไปตีมอนไม่ทัน เราวิ่งไปตีมอนไม่ทันคนอื่นเขา นี่คือข้อแรกนะครับ อย่างที่สอง อย่างที่สองคือ อ่า นอกจากเราวิ่งตามเขาไม่ทันแล้ว ก็คือปัญหาหลักๆที่เราเคยเจอคือ การติด ติดต้นไม้ ติดรถ ติดอะไรเงี้ย ว่าแย่แล้ว แย่ที่สุดคือติดคนครับ body block เกมนี้เป็นเกมที่มี body block ได้นะครับ เพราะฉะนั้นสายตีใกล้ ตีบอส โลกหรืออะไรเงี้ยดั่งละครนะครับถ้าคุณไปช้าหรือคุณไปอะไรเงี้ยคุณจะไม่ได้ตีเลยครับติด body block ติดนักเวทที่ยืนมุงมุงล้อมรอบกันอยู่ออกไปหน้าติดอยู่ข้างในแล้วก็ไม่ได้ตีบอสไม่ได้อะไรเลยนะครับ quest ก็แทบไม่ได้เลยครับเล่นยากมากในช่วงต้นเกมนะครับ อืมถ้าเก็บ quest เก็บอะไรพวกนี้ quest จริงๆก็คือแค่แจมก็พอแต่มันทำให้เล่นยากมากๆนะครับ วิธีอ่าอันนี้แนะนำวิธีเล่น quest นะครับเล่น quest ในช่วงต้นๆเลยจนถึงหนึ่งจนถึงสี่สิบหรืออะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่ต้องทำก็คือ ใช้โอฟครับผมแนะนำเป็นโอฟ ผมแนะนำเป็นโอฟแล้วก็ ซื้อโอฟจากร้านค้าก็ได้ครับโอฟขาวๆเลยครับซื้อมาแล้วก็บวกสักหกครับ ขึ้นไม่หยุดเลย เสียงดังไหมผมจริงๆผมปรับเสียงเบามากเลยนะ ผมไม่คิดว่าจะดังขนาดนี้ขอผมดูเสียงแป๊บนึงนะ จริงๆผมว่าผมปรับเสียงไว้แล้วนะ อืม เสียงช่างรุนแรงเหลือเกิน ตรงไหนวะ จริงๆผมว่าผมปรับไว้แล้วนะ จริงๆผมปรับไว้แล้วแหละ อืมปรับเสียงทั้งหมด โอเคโอเคขอโทษครับขอโทษ อันนี้ลืมปรับอันนี้พอดีไปปรับจากข้างล่างไม่ได้ปรับอันนี้โทษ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  พอดีอันนี้ผมมีปรับเสียงไอ้นี่ไว้ด้วยไงเสียงแจ้งเตือน อ่ะ อ่ะทีนี้ครับพอถามว่าทำไมเราต้องตอนแรกๆอ่ะคือผมมันไม่ได้บวกโอฟเลยนะเพิ่งมาบวกช่วงหลังจริงๆบวกเสร็จมันเพิ่มความแม่นด้วยนะครับก็เลยต้องแนะนำว่าบวกบวกไว้ก่อนนะครับบวกไว้หกนะครับไม่ต้องคิดมากถ้ามีโอฟเขียวโอฟอะไรเงี้ยบวกไปเลยหก เวลาเวลาฟาร์มเวลาเวลใช้โอฟครับไม่ต้องใช้ skill อะไรเลยกดใช้ที่โอฟแล้วก็เนี่ยกดใช้ที่โอฟอย่างเดียวครับเนี่ย เนี่ยกดใช้ที่โอฟปุ๊บอ่ะแค่นี้พอนะครับมันก็โจมตีแล้วก็ปล่อยให้โจมตีธรรมดาเวลาตีบอสโลกไม่ต้องสน damage ครับสนแค่เขี่ยพอบอสโลกบอสโลก quest ใช้โอฟถามว่าทำไมไม่ใช้ธนูมันต้องแบกลูกธนูอีกนะครับมันต้องแบกลูกธนูอีกนะเพราะฉะนั้นใช้โอฟละกันง่ายกว่านะครับง่ายกว่า skill ไม่ต้องใช้ครับแจมอย่างเดียวยิงธรรมดาช่วงแรกๆในการใช้ quest เป็นอย่างนี้จริงๆครับ แต่ว่าเวลาเก็บเลเวลถ้าหาที่โล่งๆได้ผมจะใช้มีดแล้วก็ใช้ Soul Shot ช่วยนะครับทำให้เก็บเลเวลได้ค่อนข้างได้เร็วขึ้นนะครับส่วน buff เราใช้ buff ช่วงแรกๆซื้อทั้ง ช่วงแรกๆทำไอ้นี่ไปเลยครับใช้ buff เปิดทุกอัน เอ็ม พี ไม่ค่อยได้ใช้นะครับอ่า skill ฟ้าอันแรกถ้าที่ craft ได้นะครับสมมติถ้าคนที่เติมแพ็คเหมือนผมมันจะมีขวดหมึกอยู่นะครับมีขวดหมึกแล้วก็จะมีใบนี้อยู่นะครับ เนี่ย อ่าผมแรกๆเนี่ย skill ที่ผม craft อันแรกคือ Wind Walk ครับผม ผม craft Wind Walk ก่อนอ่าบางคนอาจจะถามว่า ทำไมถึง craft อ่าผมเดี๋ยวผมเปิดให้ตรงนี้แล้วกัน ทำไมถึง craft Wind Walk ก่อนนะครับทำไมถึง craft Wind Walk ก่อนเพราะว่า Wind Walk เนี่ยมันไม่มีอะไรมากครับมันแค่ทำให้ความเร็วเคลื่อนที่ขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือวิ่งเร็วขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ และต้านการหยุดนิ่งนะครับเป็น buff นะครับแล้วก็แต่ว่าต้องใช้หินวิเศษนะอ่า หินวิเศษก็ซื้อร้านค้าได้เลยนะครับหน้าตาอย่างนี้นะครับ อันนี้นะครับ ซื้อร้านค้าได้เลย ทีเนี้ย เพราะว่าเราต้องการวิ่งไปถึงถึงมอนให้เร็วที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าวิ่งถึงมอนให้เร็วที่สุด ถ้าเราเจอ melee ด้วยกันหรืออะไรเงี้ย เราก็จะได้ตีมอนก่อนนะครับ หรือว่าการฟาร์มที่แบบว่าคนอื่นเขายิงอะไรอย่างนี้ก่อนเราวิ่งไปตีได้ก่อนเนี่ย มันทำให้เราฟาร์มได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมต้องเอา Wind Walk ก่อน มันช่วยในการฟาร์มครับ แล้วก็ช่วยในการใช้ชีวิตในการวิ่งหรืออะไรอย่างนี้ ส่วนมากหลายคนอาจจะอาจจะอยากได้เดด Deadly Blow นะครับ Deadly Blow ที่ผมยังไม่เอาตอนแรกผมคิดว่า คือมันจะเพิ่มความเสียหายกับศัตรูที่ติดพิษ แต่เหมือนกับว่าเรายังไม่มี skill พิษนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยยังไม่มีความจำเป็นที่เอานี้ ผมก็เลยตัดข้ามไปก่อนนะครับ ทีนี้มันจะฟาร์มค่อนข้างช้าครับ ต้องบอกว่ามีดคอนฟาร์มค่อนข้างช้า เพราะว่ามันแทงได้ทีละตัวอย่างที่บอกคือมันจะหนังชีวิตระดับหนึ่งเลยพวกสาย melee เนี่ยอืมพออาจจะหาที่ฟาร์มก็ต้องบางทีอาจไปฟาร์มมอนที่ เราไม่สามารถฟาร์มมอนที่เก่งได้ เพราะว่าเราไปแจมเหมือนเหมือนคนอื่นเขาหรืออะไรเงี้ยทำไม่ได้ เพราะว่าเราต้องตีใกล้ คืออย่างถ้าคุณเป็นพวกหุบเขามังกรหรืออะไรอย่างเงี้ย คุณจะวิ่งเข้าไปตีคนเดียวแล้วเพื่อนยิงอยู่ข้างหลังเงี้ย สิ่งที่เจอก็คือคุณจะโดนมอนสี่ห้าตัวลุมตี คุณแทงให้เขาเลย คุณกลายเป็นแทงให้เขาเลย แล้ว กองคาราวานข้างหลังเขาก็จะยิงกันไปเรื่อยๆ อี เอ็กซ์ พี ได้เคยได้ของคุณนี่แทงเลือดไหลแป๊บแป๊บเลือดหมดแป๊บเลือดหมดนะครับ ชีวิตมันจะลำบากมาก ต้องพยายาม drop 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 สถานที่ฟาร์ม และหาที่ฟาร์มโล่งๆนะครับ แล้วก็ใช้ Soul Shot ในการช่วยในการฟาร์มนะครับ ฟาร์มคือฟาร์มนะครับ แบบฟาร์มแบบฟาร์มแบบอยู่หน้าจอหมดเติมยา อยู่หน้าจอหมดเติมยา เงินไม่น่าจะขาดทุนเท่าไหร่ ไม่ใช่ปัญหานะครับ เงินไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่ เพราะคิดว่าน่าจะมีพอสำหรับการฟาร์มหนึ่งครั้งนะครับ แค่อาจจะแบบรายได้ไม่ได้เหลือล้นมากนะครับ ประมาณนั้นแค่นั้นเองนะ อ่ะ ทีนี้ พอเราได้ Wind Walk มาแล้ว เราจะฟาร์มได้เร็วขึ้น เดินได้เร็วขึ้นครับ แต่ว่า จะค่อนข้างหนังชีวิตระดับหนึ่งกว่าจะ สี่สิบห้า เพราะว่าการจะขึ้น สี่สิบห้า ได้อะมันลำบากนะครับ สี่สิบห้า เนี่ยเราจะได้ skill แดงนะครับ skill แดง ถามว่า สี่สิบห้า จริงๆ skill แดงที่น่าเลือกจริงๆ มันมีสองตัวเลือก มันคืออ่า ถ้าผมจำไม่ผิดมันน่าจะเป็น Toxin หรือเปล่าวะ อ๋อ น่าจะเป็น Toxin หรือเปล่า ผมดูก่อน อ่า พวกนี้มันจะทำให้ มันจะทำให้มอนติดพิษครับ มันจะทำให้มอนติดพิษได้ แล้วมันไป combo กับ Deadly Blow ได้ แต่ว่าของผม ผมเลือก Shadow Blade นะครับ Shadow Blade เนี่ย คือหลายๆคนเขาแนะนำแล้วแหละว่ามันเป็น มันเป็น buff มันจะใช้หิน หิน buff ออกมา แล้วก็ใช้ในการ มันจะใช้หิน หินวิเศษนั่นแหละ สิบ อันนะครับ buff ได้ประมาณ สอง นาที แล้วเวลาตีเสร็จปุ๊บมันจะมีเงาออกมา ถามว่า skill นี้เปลี่ยนโลกไหม เปลี่ยน skill นี้จะทำให้เราเริ่มเก็บเลเวลได้อย่างดีขึ้น แต่ปัญหาคือ สถานที่เก็บเวลนะครับ มันจะหาที่เวลยากนะครับ หาที่เวลยาก อ่ะ เดี๋ยวผมจะไปพาไปดูก่อนสักที่หนึ่งนะครับ เอ่อ เป็น อ่า เดี๋ยวไปเดินทัวร์กันหน่อยแล้วกันนะครับ นี่ก็ได้ มาจะพาไปเดินทัวร์ซะหน่อยนะครับ อืม เราจะปล่อยไปก่อนนะฮะ เพราะถ้าเราฆ่าตอนนี้ เราอาจจะส้มได้นะครับ เพราะงั้นเราจะปล่อย สิ่งเนี้ยบางอย่างให้ผ่านตาไปก่อน นะครับ อืม อย่างแรกเราผมจะพาไปดูจุดที่มอนแบบผมจะหามอนเยอะๆก่อนละกัน อันนี้แค่ให้ดูในกรณีที่แบบมอนเยอะๆ แต่ว่าไม่ใช่ของแบบดอกของดีอะไรมากนะครับ อืม อ่าเช่นบริเวณตรงนี้ อ่า ตรงนี้พวกนี้จะมีหมูหมูป่าเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวขอหา location แป๊บนึงนะครับ หา location ที่แบบสวยๆนิดนึง อืม อยากได้แบบเยอะๆเยอะๆเลยอ่ะ อ่ะ อย่างนี้แล้วกันนะครับ อ่ะ นี่นะ เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูว่า skill นี้มันเป็นยังไง buff คุณเห็นไหมพอมัน buff เสร็จปุ๊บ เวลาตีในหนึ่งวิอ่ะ มันจะมีตัวนี้โผล่ออกมา แล้วถ้ามันมีมอนอยู่ใกล้ๆมันจะพุ่งครับ ถ้ามีมอนใกล้ๆมันจะกลายมันจะกลายพุ่งเป็นท่าหมู่เห็นไหม มันเลยทำให้เราเก็บได้เร็วมาก อย่างเวลาลงพวกคูม่าที่เป็นชั้นมอนเยอะๆจะดีมาก แต่ว่าเราก็ต้องพยายามบวก เราต้องพยายามบวก defense ให้ขึ้นมานิดนึงด้วย เพราะว่าเราก็ต้องรับ damage จากมอนหลายตัว เช่นกันนะครับ อ่ะ อันนี้ เดี๋ยวผมขอไปหาที่แบบ ดีๆหน่อยละกันนะ อืม จริงๆผมต้องการมอนแบบว่าเป็นสิบกว่าตัว ถึงจะเห็นได้ถึง skill นี้ถึงจะใช้ได้ดีแบบดีดีมากๆ คือผมต้องการแบบสิบกว่าตัวเลยนะครับ skill นี้มันเหมาะกับ skill ฟาร์มมากๆนะครับ อาจจะแบบว่าไม่ใช่ต้องยอมรับว่ามันไม่ใช่ skill ที่เอาไว้ พี เค หรือเอาไว้อะไรนะครับ มันเป็นเอา skill เอาไว้ฟาร์มโดยเฉพาะ มันหาฟาร์มยากอยู่นะ ผมถึงบอกว่าเนี่ยเราต้องพยายามอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อย่างพวกแมงมุมตัวเล็กๆเงี้ย จริงๆมันฟาร์มได้อยู่นะครับ แต่ว่า ของมันไม่ดีครับ ต้องบอกว่าของไม่ดีแต่ อี เอ็กซ์ พี มันก็พออยู่ได้นะ อี เอ็กซ์ พี มันก็พออยู่ได้ นี่ อย่างเงี้ยจริงๆมันจะเห็นชัดมากเลย เห็นปะพอมันมี skill อยู่ใกล้ๆมันก็จะปาดเข้าไปเห็นไหมครับ มันก็จะปาดเข้าไป เดี๋ยวผมจะไปตีแบบว่า ไอ้นี้ให้ดู แบบว่ามอนตัวเดียว หามอนแบบน้อยๆก่อน ถ้ามอนมันอยู่ตัวเดียวอ่ะ มันแทบจะดูไม่ออกเลยครับว่า skill มัน skill มันเป็น โอ้โห คุณ Lineage เนี่ย ข้อ ข้อเสีย เป็นทางข้อเสียข้อดี ด้วยความที่ไม่ว่าจะภาคไหนก็แล้วแต่คือจะไม่มี channel เพราะฉะนั้นมันจะ ทำให้บีบบังคับในการเจอกันสูงมากเนี่ย ถ้าเป็นตัวเดียวอย่างเงี้ย อย่างถ้าตัวนี้ยังอยู่ใกล้เห็นไหมครับ นี่ยังอยู่ใกล้ก็เลยยังโดนปาดโดนอยู่เห็นไหม นี่คือยังอยู่ใกล้แล้วปาดโดนนะ นี่อยู่ใกล้แล้วปาดโดน เดี๋ยวคอยดูตอนที่มันเกิดเนี่ย เนี่ยถ้าถ้ามีตัวเดียวเห็นป่ะ มันจะปาดลงมา มันก็อยู่กับที่เห็นไหม อันนั้นคือมันมีตัวเดียวนะครับ มันมีตัวเดียว มันก็จะปาดแล้วอยู่กับที่ อย่างเงี้ย เนี่ยก็จะปาดแต่ก็อยู่กับที่ ไม่ไม่พุ่งเห็นไหม แต่ถ้ามันมีหลายตัวมันก็จะพุ่ง เพราะฉะนั้น เงื่อนไขในการที่เราอยากจะฟาร์มให้ไวก็คือเราต้องการมอนที่เยอะครับ แม้จะเป็นมอนที่ไม่เก่งก็เถอะ แต่ว่าเราต้องการมอนในจำนวนที่เยอะมากๆ และเกิดเป็นกองเยอะๆนะครับ อืม ซึ่งจริงๆผมสามารถไปพวกแบบระเบียงหรืออะไรเงี้ย จริงๆมันมันมีมันมีได้นะ แต่ผมจะให้ดู เดี๋ยวจะพาไปดูความลำบากให้ดูนะครับ แต่ว่ามันก็ดีกว่าช่วงแรกๆนะ เนี่ยสมมติหุบเขามังกรใช่ไหม โอ้แค่หุบเขามังกรก็พอมั้ง มังกรตอนเหนือนี่เดี๋ยวตายเอานะ อ่ะ ไปดูกันครับ จืดดวาร์ปได้ไหม หาคนน้อยๆกันครับ แต่ว่าอันเนี้ยปัญหาของเราคือ defense เราไม่ได้เยอะ เพราะฉะนั้นเราจะ รับแทงลำบากนะครับ คนก็จะเยอะเนี่ยเห็นไหมส่วนมากก็จะเป็นพวกพระครับ เพราะว่าพระโกงพระโกงมาก พระสบายพระเล่นง่ายครับ ที่ผมเดินออกมาข้างนอกเดินออกข้างในวะ เนี่ยอย่างแรกๆก็คืออย่างที่บอกคือพยายามใช้โอฟคนมันเยอะจริงวันนี้ กลางคืนยังไม่ค่อยมีตอนนี้มันเยอะกว่ากลางคืนอีกเนี่ย โอ้ยสลัมชัดๆผมว่าไปไปนู่นเลยแล้วกันไป มับ โอ้ นี่ก็มีอยู่ หามุมที่คนน้อยหน่อย อ่าอย่าตรงมุมนี้ก็ได้ เนี่ยอย่างเงี้ย เราแต่ว่าเนี่ยอย่างที่บอกคือเราก็จะเจ็บเยอะหน่อยนะครับ มันก็จะเจ็บเยอะหน่อยแต่ว่าเราสามารถเคลียร์มอนได้ไวกว่าเดิมแต่ปัญหาคืออย่างที่บอกคือเราจะโดนลุมเนาะเราจะโดนลุมนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกมอนที่จำนวนที่เยอะแต่ว่าไม่ใช่มอนที่แบบตัวใหญ่มากอะไรเงี้ยแนะนำที่มันเกิดเยอะๆจะคุ้มจะคุ้มค่ากว่าเห็นไหมตรงนี้มันเป็นมอนเลเวลสูงนะครับมันก็เลยค่อนข้างฆ่ายากกว่า นะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ skill นี้นะ ถ้าถ้าเป็นอันนี้คือผมยังไม่ได้ซื้อ skill ยี่สิบเจ็ดล้านนะครับอันนี้พอดีกดมาให้ดูก่อนนะอันนี้คือผมยังไม่ซื้อ skill ยี่สิบเจ็ดล้านนะครับถ้าซื้อยี่สิบเจ็ดล้านก็น่าจะสบายกว่านี้ นะ เนี่ย มันก็ดีอย่างหนึ่งคือเราไปตีมันได้จองมอนด้วยหรืออะไรเงี้ยก็แต่ปัญหาคือเราก็รับ damage เยอะขึ้นต้องต้องทำใจนิดนึงแต่ว่าเป็น skill ฟาร์มที่ดีเพราะฉะนั้นเลือก map ให้ดีนะครับมันก็มีหลาย map ที่มีมอนเยอะๆอยู่เป็นกองๆก็ต้องพยายาม คือฟาร์มเลเวลก็ต้องเอาฟาร์มเลเวลก่อนนะครับประมาณนี้ นะ ปึ๊บ อ่ะ คูม่าเนี่ยคุ้มมากผมบอกเลยคูม่าเนี่ย อี เอ็กซ์ พี พุ่งพุ่งดีมากๆเลยสำหรับคูม่านะครับ อ้าวทีนี้ หลักๆมีดเนี่ยมันก็จะประมาณนี้นะครับพอได้ skill นี้เสร็จปุ๊บคุณจะฟาร์มสบายแล้วแต่ว่าปัญหาก็คือแค่เรื่องฟาร์มนะครับเรื่องสถานที่ฟาร์มทีเนี้ยก็จะฟาร์มไม่ยากละ นะครับ แต่ว่าหลักๆผมแนะนำว่าพยายามเรื่องเกียร์พยายามบวกห้านะครับ บวกห้าให้ได้ ที่ตังผมช้าเพราะว่าผมพยายามบวกห้าแหละ defense ให้อยู่สักประมาณเก้าสิบขึ้นไปจะได้ฟาร์มง่ายๆนะครับ ฟาร์มง่ายๆ แนะนำว่าถ้าจะบวกสักอันครับไอ้นี่มาบวกก็ได้ครับ คุ้มนะครับ ถ้าบวกสามได้ก็ได้ defense หก defense บวกหนึ่งได้สองนะครับ แล้วแบกของอีกห้าร้อยถือว่าเป็นอันที่คุ้มครับ อันนี้นะ ส่วนเสื้ออันนี้ผมยังใส่อันนี้อยู่ เพราะว่าผมเอา defense นะครับ เพราะว่าเอ่อ เอ็ม พี ผมพอนะครับ ผมก็เลยไม่ได้เอาพวกต้องเร่ง เอ็ม พี เท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้ ส่วนแหวนนี่ผมอันนี้คือผมจะเปลี่ยนตามธาตุนะครับ ผมจะเปลี่ยนไปตามธาตุตามแบบที่ไปอะไรเงี้ย บางทีแบบว่าถ้าไป คูม่าก็ใช้ดินอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าคูม่าส่วนมากมันจะมีเรื่องของธาตุมาให้ดูนะผม อธิบายวิธีการให้ดูให้นะครับ สำหรับบางคนที่จะไปคูม่านะครับ สมมุติว่าผมไปคูม่าชั้นสี่อย่างเงี้ยครับ สมมุติผมไปชั้นสี่นะ คือมันแพ้ลมใช่ไหมครับ มันแพ้ลม เกมนี้ธาตุแบ่งธาตุก่อนนะ ธาตุจะเป็นจะมีทั้งหมดสามคู่ ใช้เป็นสามคู่นะครับ ไฟกับน้ำชนะกันเอง นึกออกไหม ไฟชนะน้ำ น้ำชนะไฟ ลมชนะดิน ดินชนะลม แสงชนะมืด มืดชนะแสงนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ย มันบอกว่ามอนที่เนี่ยเป็นมอนที่แพ้ธาตุลม จุดอ่อนมันคือลม แปลว่ามันคือดิน เมื่อตัวมันเป็นดิน เราก็ต้องใช้แหวนดินนะครับ ใช้แหวนดินลด damage ดิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือถ้ามี สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้ได้เลย ก็จะโดนเบากว่าเดิมนะครับ นี่วิธีดูก็ดูกันตรงนี้ บาง map คือมอนมันจะเป็น มอนมันจะเป็นซีรีส์ของมันนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะค่อนข้างสะดวกนะ เนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าได้แหวนมาก็เนี่ยตามนี้เลยนะครับ นี่ก็เป็นกันมืด ก็เอาไปตีกับมอนแสงอะไรอย่างนี้นะ นะครับ อ่ะ หลักๆก็ประมาณนี้ ถ้าใครมีใครสงสัยอะไรก็ บอกมาได้นะครับ ก็ประมาณนี้แหละ คือ skill ช่วงนี้มันบางอย่างมันหายาก เพราะฉะนั้นพยายามเอาฟาร์มให้ได้ก่อนนะ ฟาร์มให้ได้ก่อน สี่ห้าขึ้นมาแล้วชีวิตจะดีแน่นอนนะครับ เพราะว่า สี่ห้ามันจะได้จาก part ไง อืม มันจะได้จาก part ไอ มันจะได้ part ไอเนี่ย อันเนี้ย เนี่ย มันจะได้จากพวกของเนี่ย ของ part อะไรเงี้ย ต่อไปก็เดี๋ยวจะมีอีกทีก็ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ อันนี้เป็นสุ่ม อันเนี้ยคือ อันเนี้ยคือมัน อันเนี้ยเดี๋ยวมันจะได้อยู่แล้ว ตอนประมาณห้าสิบนะครับ เดี๋ยวมันจะได้ห้าสิบ ถามว่าทำไมถึงได้ห้าสิบ เพราะว่าพอเราสี่ห้ามาแล้ว เราได้สีแดงมาแล้วใช่ไหม พอเราห้าสิบปุ๊บอะเราจะได้ใบตีบวกมาอีก เราจะได้ใบตีบวกมาอีกสาม ทั้งหมดสามใบ กำไรเราอะ กำไรที่เราใส่ตอนแรกที่มันแจกกิจกรรมมาครับ กำไรเนี้ยมันจะบวกสิบพอดี กำไรเนี้ยมันบวก safe zone อยู่ที่บวกสิบ เห็นไหมครับ อ่ะ แล้วทีเนี้ย มันสามารถเอาไปแลกได้ครับ คือพอกำไรอันเนี้ยมันบวกสิบปุ๊บอะ มันจะเอาไปแลกกับอันนี้ได้ คือเราต้องยอมเสียกำไรเพื่อแลกกับใบนี้ ใบเนี้ยมันจะบอกว่ามันจะได้ ไอ้มอนแดง ไอ้เนี่ยคาติออนแดง ก็คือตัวนี้ มันจะให้ตัวนี้เรามานะครับ ซึ่งตัวนี้พอเราได้ตัวนี้มาเสร็จปุ๊บมันจะเป็น Elder Wyvern นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ บวกความแม่น บวกโจมตีทั่ว damage ทั่วไปอะไรอย่างนี้ปุ๊บ ทีนี้แต่ว่าสิ่งที่มันจะมีเพิ่มมาก็คือ มันจะไป combo กับตรงนี้ครับ มันจะไป combo กับตรงนี้ ที่มันบอกว่าเมื่อได้รับคาทิออนระดับวีรบุรุษโดยการอัญเชิญหรือผสมคาทิออน ก็คือพอเราได้ไอตัวนั้นมาเสร็จปุ๊บ มันก็จะมันเราก็จะได้กล่องนี้มาครับ ซึ่งกล่องนี้เป็นการสุ่มตัวแดงหนึ่งตัว แต่ความชิบหายก็คือมันสุ่มปุ๊บมันเข้าตัวเลย มันสุ่มปุ๊บมันเข้าตัวเลยนะครับ มันไม่ใช่สุ่มแล้วแบบว่ามันไปเข้าตรงนั้นแล้วให้เลือก แล้วให้ไปเลือกสายได้นะครับ แบบว่าเออกดแบบกดอย่างเงี้ย ที่แบบกดยืนยันอย่ายืนยันคลาสอย่างเงี้ยปุ่มเนี้ย ว่าแบบเออเราได้ตัวนี้มาเราจ่ายเงินหนึ่งล้านลีสองล้านลีสามล้านลีไม่ใช่นะ ไอ้อันนั้นปุ๊บกดได้ตัวแดงเลยแล้วไปลุ้นเอาว่าตรงสายไหมนะครับ แต่ว่าได้ตัวแดงแน่ๆนะ อันนี้ก็คือแนวทางว่าทำไมเราต้องถึงต้องพยายามขึ้นห้าสิบนะครับ แต่ว่าแต่ถ้าบางคนก็อาจจะแบบยังไม่จำเป็น ยังไม่จำเป็นต้องรีบ ยังไม่จำเป็นต้องรีบอ่ารีบแลกกับกำไรก็ได้ ถ้าสมมติคนมีตัวแดงแล้ว เพราะว่ากำไรมันยังเป็นบวก status ได้อย่างเยอะอยู่ สามารถเอาไปใช้ได้อีกนานๆเลยนะครับ สามารถใช้ได้ถึงวันที่ สิบหก เดือนเจ็ดนะครับ สิบหก เดือนเจ็ดนี่โอ้โห มิถุนายนเดือนหกใช่ไหมต่อจากมิถุนาไปอีกเดือนนึงอะวันที่สิบหกใช้ยาวๆได้อีกเดือนสองเดือนเลยนะนะครับ เพราะฉะนั้นได้อีกประมาณเดือนครึ่งอะนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีตัวทอใครมีตัวแดงแล้วก็ไม่จำเป็นต้องรีบใส่ไว้ก่อนได้นะครับ ยกเว้นว่าจะมีของที่ดีกว่านะครับ อืม หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ การเล่นมีดอย่างแรกอย่างที่บอกก็คือ buff ที่ผมใช้จะมี buff น้ำหนักครับ มี buff น้ำหนักแล้วก็จะมี buff เพิ่ม defense นะครับ เพราะว่า defense เกมนี้เป็นเหมือนหลบครับ ถ้า defense เยอะก็คือจะหลบพ้นนะครับ จะไม่ได้โดนบ่อย แล้วก็ยาเขียวครับที่เอาไว้วิ่งเร็วพวกเนี้ยยาเขียวนะครับ แล้วก็อาหารครับ เวลาเซตลงมากดกดที่ item ครับ แล้วก็กดทีนึงแล้วก็มากดลงที่ช่องเปล่า วิธีเล่นก็คือถ้าอยากจะให้มัน auto นะครับ ตอนแรกมันจะอยู่อย่างนี้ กดลงมาอย่างเงี้ยครับ เนี่ย พอเราลากลงมาอย่างเงี้ย skill ก็เช่นกันครับ พอเราลากลงมามันถือว่าเป็นการแบบว่ามันจะ active ทุกครั้งที่ skill cooldown มานะ อันนี้คือ trick ง่ายๆในการเล่นนะครับ ถ้าใครเล่นมีดก็หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ skill ก็เนี่ย set set buff ไว้ได้เลยครับ แล้วก็เปิด auto ไว้ กดดึงลาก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 ลงมานะครับ เนี่ยให้มันเขียนแดงๆขอบแดงส้มๆอย่างเงี้ย นี่คือ auto ใช้ไว้แล้วนะ พอดีอันนี้ผมเอา skill หนึ่งมาใส่เล่นไม่มีทำใส่ไว้สามอันจริงๆ skill เดียวกันนะครับ ไม่มีอะไรมาก พอดีมันยังไม่มี skill อื่นมาใส่ ก็เลยใส่ไว้นะครับ ส่วนถ้าไปตรงไหนที่แบบมอนเก่งๆเยอะๆก็คือปิด skill นี้เลยนะครับ ลากขึ้นมาปิดไปเลย ไม่ต้องใช้นะครับ เพราะว่าถ้าล่างแยกไปตีมอนเก่งๆขึ้นมาแล้วมันมาโดนตัวเราลำบากนะครับ อย่างอย่างที่บอกคือเวลา set set ไอ้นี่ไว้อย่างหนึ่งเนี่ยพอเวลาจะตีบอสก็คือปรับใช้ได้เลยนะครับ เวลาอะไรเงี้ยจะได้ปรับง่ายๆเนาะ หลักๆก็มีดอาจจะเล่นลำบากนิดนึงนะครับ ใครสงสัยอะไรก็ลองถามดูแล้วกัน ถ้าทำได้ ถ้าตอบได้ก็จะตอบนะครับ พอดีผมไม่ค่อยได้ผมไม่ได้เล่นเซิร์ฟนอกมาก่อนนะ แต่พอตามๆดูมาบ้างหรืออะไรเงี้ย เพราะว่า พี่ๆที่เขาเล่นเขาก็เล่นกันอยู่อะไรเงี้ยก็ถามข้อมูลมาตลอดแต่ว่าไม่ได้เล่นเองเพราะว่ารู้สึกแบบไม่ค่อยมีเวลา พอดีเกมนี้มาก็เลยว่าเออมาลองลงดูละกันอะไรเงี้ยไม่ได้เล่นดินเนตมานานมากแล้ว นะครับ โอเค ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูแล้วกันนะครับ ถ้างั้นก็ฝากร้านเติมเกม ด้วยไว้ด้วยนะครับ ก็ เติมถูกก็เติมเองนะครับผม โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ก็สวัสดีครับ